ศพดื้อไฟ สัญญารัก ไอ้จุกปาดเหงื่อทั้งที่อากาศเย็น "ลุงหมาย ผมว่ามันแปลกๆ แล้วนะลุง เราเผามา 2 ชั่วโมงแล้วนะ น้ำมันหมดไป 2 ถังแล้ว ทำไมควันมันยังเป็นสีดำปี๋อยู่เลย ปกติป่านนี้ต้องเหลือแต่กระดูกแล้วนะ" ลุงหมายสีหน้าเครียดจัด ถือมีดหมอลงอาคมแน่น "เออ ข้าก็ว่ามันผิดปกติ ศพนังออยนี่ตายโหง ผูกคอตาย แถมตายทั้งกลม แรงมันเยอะ เอ็งลองไปส่องดูที่ช่องกระจกสิ ว่าข้างในเป็นไงบ้าง" ไอ้จุกกลั้นใจ เดินไปที่ช่องกระจกกันความร้อนหน้าเตาเผา เขาชะโงกหน้าเข้าไปดู ภาพที่เห็นทำเอาไอ้จุกแทบช็อก ไฟในเตากำลังลุกโชนด้วยความร้อนกว่า 800 องศา แต่ร่างของนังออยที่นอนอยู่บนตะแกรงยังอยู่ครบ เสื้อผ้าไหม้ไปหมดแล้ว แต่ผิวหนังกลับดำเมี่ยมเหมือนตอตะโก แข็งโป๊กเหมือนหิน ไม่ยอมไหม้ไฟ และที่น่าสยองที่สุดคือ นังออยไม่ได้นอนหงาย แต่เธอกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางกองไฟ นั่งกอดเข่า แล้วค่อยๆ หันหน้ามามองที่ช่องกระจก "เฮ้ย ลุง ศพมันลุกขึ้นมานั่ง มันมองผม มันยิ้มให้ผม" "ถอยออกมา" ลุงหมายรีบคว้าขวดน้ำมนต์ธรณีสาร สาดไปที่หน้าเตา สู้ พร้อมบริกรรมคาถาข่มวิญญาณ แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผล เสียงหัวเราะแหลมสูงดังลอดออกมาจากเตาเผา "ฮิ ฮิ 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 ร้อนจังเลย แต่กูไม่ไป กูยังไปไม่ได้" ลุงหมายตะโกนถามแข่งกับเสียงไฟ "นังออย เอ็งต้องการอะไร ญาติเอ็งเขาก็ทำบุญให้แล้ว เอ็งจะห่วงอะไรนักหนา ไปผุดไปเกิดซะ" "กูรอ กูรอผัวกู มันสัญญาแล้วว่าจะไปพร้อมกัน" ลุงหมายชะงัก นึกขึ้นได้ว่าทิดเอก ผัวของนางออย นั่งร้องไห้อยู่ที่ศาลาด้านล่าง ทิดเอกเป็นคนเจ้าชู้ แอบมีเมียน้อยจนนางออยน้อยใจผูกข้อตาย แต่ก่อนตายทิดเอกเคยสาบานหลอกๆ ไว้ว่า รักเธอคนเดียว ตายแทนกันได้ "ไอ้จุก ไปตามทิดเอกมา เดี๋ยวนี้" ไอ้จุกวิ่งตีนผีลงไปตามทิดเอกขึ้นมาบนเมรุ ทิดเอกหน้าซีดเผือด ตัวสั่นงันงก "ลุง มีอะไรครับ เผาเสร็จแล้วเหรอ" "เมียเอ็งไม่ยอมไป มันบอกว่าเอ็งสัญญาอะไรไว้ เอ็งไปบอกกล่าวขอขมามัน เดี๋ยวนี้เมรุแตกแน่" ทิดเอกทรุดลงหน้าเตาเผา ยกมือไหว้ปลกๆ "ออยจ๋า พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว ออยไปดีเถอะนะ อย่าจองเวรพี่เลย" ทันใดนั้น ประตูเตาเผาที่ล็อกแน่นหนาก็เปิดพลั่วออกมาเอง ปั้ง เปลวไฟพุ่งออกมาวูบใหญ่ ร่างของนางออยที่ดำเป็นตอตะโก มีไฟลุกท่วมตัว ค่อยๆ คลานออกมาจากเตาเผา กลิ่นเนื้อไหม้คลุ้งไปทั่วทาง นางออยยื่นมือที่เหลือแต่กระดูกติดเนื้อดำๆ มาหาทิดเอก
พี่เอก ไหนสัญญาว่าจะรักกันตลอดไป ว่าจะตายพร้อมกัน ไม่ อย่าเข้ามา กูโกหก กูไม่ได้รักมึงแล้ว ทิดเอกจะวิ่งหนี แต่ขาแข็งก้าวไม่ออก นังออยกระโจนเข้ากอดทิดเอกแน่น ไฟจากร่างศพลามไปติดเสื้อผ้าทิดเอกทันที อาก ร้อน ช่วยด้วย ไอ้จุก เอาน้ำมาดับ ลุงหมายกับไอ้จุกพยายามเอาน้ำสาด แต่ไฟนั้นแปลกประหลาด มันไม่ยอมดับ มันไหม้ลามเลียร่างของทิดเอกอย่างรวดเร็ว เหมือนราดน้ำมัน ทิดเอกดิ้นทุรนทุรายอยู่ในอ้อมกอดของศพเมีย เสียงกรีดร้องของเขาค่อยๆ แผ่วลง จนกระทั่งร่างของทิดเอกไหม้เกรียมเป็นตอตะโกคาที่ และเมื่อทิดเอกขาดใจตาย ร่างของนางออยที่กอดอยู่ก็ค่อยๆ สลายเป็นเถ้าถ่านสีขาวโพลนไปพร้อมๆ กัน เหลือทิ้งไว้เพียงซากศพของทิดเอกที่ไหม้ดำเป็นตอตะโกเพียงร่างเดียว ลุงหมายยืนมองด้วยความสังเวช เฮ้ย สัจจะวาจาต่อคนตายมันศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าทำไม่ได้อย่าไปสัญญา เพราะเขาจะมารอเอาคำตอบจนวินาทีสุดท้าย